ปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในรายการและก็ไม่เช่นเคยโอ้ยเย่นะครับก็ในเกม GTA V กันอีกแล้วนะฮะกับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM นั่นเองนะครับเย่วันนี้นะครับพี่ก็มีเซิร์ฟหนึ่งนะมาแนะนำคุณผู้ชมเลยนะครับก็เป็นเซิร์ฟแนว roleplay นะครับสวมบทบาททั่วไปนั่นเองนะครับตอนนี้ทางเซิร์ฟนะครับเปิดให้เล่นนะครับแบบฟรี whitelist นั่นเองนะครับแค่กรอกข้อมูลก็เข้าได้เลยนะครับใครที่สนใจนะครับเซิร์ฟนี้นะครับแนะนำเลยนะครับคนเล่นเยอะมากๆเลยนะครับก็เกือบ100คนเลยนะเซิร์ฟนี้นะครับโอเคแก้เสียเวลานะครับเราก็ทำการกด F8 นะครับแล้วก็ตามด้วย Connect IP แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ทำการกด Enter ไปปุ๊บ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลยไป Let's go เย้ตอนนี้เราก็เข้ากันในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยนะฮะเมื่อคุณผู้ชมนะครับเข้าเซิร์ฟนี้มาเล่นครั้งแรกเลยนะฮะก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดของผู้เล่นใหม่นะครับพอเราเข้ามาแล้วนะครับเราก็ทำการกรอกข้อมูลนะฮะตัวละครนะครับของเราให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แต่งตัวนะครับตามสไตล์คุณผู้ชมเลยนะเซิร์ฟนี้ก็จะมีพวก mod เสื้อผ้านะครับทรงผมแหวนนาฬิการองเท้านะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับหลังจากที่เราแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ในยานอวกาศนะครับนี่เป็นไงเซิร์ฟนี้นะครับตอนเข้าเซิร์ฟนะครับก่อนที่เราจะลงไปที่บนพื้นโลกนะครับนี่ต้องมาที่กระโดดตรงนี้ก่อนนะครับ นี่เลยนะครับอันนี้ก็คือทางเข้านะครับสู่โลกของเรานั่นเองนะครับอยู่ด้านล่างเลยเป็นไงระบบอย่างเท่นะครับไปพร้อมหรือยัง1 2 3ไปกันเลยฮึบ นี่เป็นไงเฮ้ยระบบโคตรเท่บอกเลยนะครับไม่เหมือนใครแน่นอนนะเซิร์ฟนี้นะครับ ตอนนี้เราก็วาร์ปมาอยู่กันที่ garage เรียบร้อยแล้วนะครับนี่รอ map มาโหลดสักครู่หนึ่งนะครับว้าวคุณผู้ชมดูดินะครับ map garage อย่างสวยเฮ้ยอย่างเท่นะครับสวยมากเลยอ่ะคุณผู้ชมนะลื่นๆไม่ lag เลยนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีจุดรับของเริ่มต้นด้วยนะครับแต่ว่าพี่ค่อยทำการกดรับละกันนะฮะมาดูปุ่มคำสั่งภายในเซิร์ฟนี้กันก่อนดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยกด F1 นะครับ F1 ก็เป็นการเปิดโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็ต่อมานะครับกด F2 นะครับนี่ก็จะเป็นกระเป๋าแบบนี้เลยนะฮะ UI กระเป๋าก็ประมาณนี้นะครับด้านซ้ายก็จะมีช่องนะครับก็สามารถนำของนะครับมาใส่ได้นะครับส่วน F3 นะครับนี่ก็จะเป็นพวกแอนิเมชันท่าทางต่างๆนะครับมีท่า emo ถ่ายรูปนะครับท่าเต้นต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่เป็นไง ส่วนนี้ก็จะเป็นท่าเต้นนะครับ นี่มีหลายท่าบอกเลยนะครับนี่ตามนี้เลยนะก็ถือว่าโอเคเลยนะเซิร์ฟนี้นะครับ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับกดF5 นะครับ F5 นี่ก็จะเป็นหน้าต่างอะไรสักอย่างนะครับอ๋อเป็นเมนูของทางเซิร์ฟนะครับเนี่ย Welcome นะครับแล้วก็พวกปุ่มต่างๆนะครับก็สามารถดูได้นะครับ นี่แล้วก็พวกกฎนะครับเผื่อใครลืมนะครับเนี่ยก็สามารถอ่านได้นะฮะประมาณนี้เลย เฮ้ยก็ถือว่าระบบดีมากๆเลยนะครับเผื่อผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับไม่รู้ก็มาอ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคแล้วก็ต่อมากด F7 นะครับก็จะเป็นใบแจ้งหนี้หรือว่าบิลนะครับแล้วก็ต่อมากด F9 นะครับ F9 นี่ก็จะเป็น เมนู Player นะครับอ๋อเป็นเมนูอุ้มนะครับก็มีอุ้มมีขี่หลังแค่นี้2อย่างเท่านั้นนะครับ ส่วนปุ่มต่อมานะครับปุ่ม F10 ไม่มีอะไรกด F11 นะครับก็เป็นการปรับวงไม้นะครับเห็นไหมนี่วงไม้ก็เป็นสีรุ้งด้วยนะครับนะระบบโคตรเท่เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับกดชอช้างนะครับก็จะเป็นราคา Economy นั่นเองนะครับของขึ้นลงนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับสินค้าตัวไหนนะครับขายได้แล้วเงินดีนะครับก็น่าจะเป็นกล้วยสุกนะครับ37 บาทนะครับแล้วก็มีแผ่นไม้นะประมาณ38 บาทนะครับก็สามารถดูได้นะครับแล้วก็ปุ่มต่อมานะครับ delete นี่ก็เป็น scoreboard นะครับก็โชว์ID นะครับข้อมูลผู้เล่นนะครับหลักๆก็จะมีชื่อนะครับแล้วก็ยศแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็จำนวนคนที่ออนไลน์นะครับก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ปุ่มต่อมาปุ่ม M นะครับก็เป็นเมนูวงล้อนะครับนี่อันนี้ก็ถอดเสื้ออันนี้ก็ถอดกางเกงนะครับประมาณนี้เลย โอเคมาตอนนี้เราก็พร้อมที่จะทำการรับของแล้วนะครับนี่กดตัว E นะครับเพื่อทำการรับ นี่ได้มาแล้วนะครับได้อะไรมาเดี๋ยวขอเปิดกระเป๋าดูก่อนนะครับโอเคก็อย่างแรกนะครับของเริ่มต้นนะครับที่ทางเซิร์ฟแจกมาให้นะครับก็จะมีเงินนะครับเงินเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 10,000 บาทเลยนะครับในตัวนะฮะแล้วก็จะมีบัตรประชาชน แล้วก็จะมี เป็นกล่องของขวัญนะครับต้องมากดรับตรงนี้เอานะครับมาเราก็ทำการกดใช้เลย โอเคแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ได้ของมาแล้วนะครับโอ้โหเย็ดเข้นะฮะโอเคได้อะไรมาบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นของกินนะครับเราก็สามารถกินได้นะครับนี่เป็นไงงำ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  ส่วนนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์นะครับ iPhone 13 โอ้โหใช้ iPhone 13 เลยว่ะนะครับโอเคกด F1 นะครับ โอเคก็ส่วน Twitter นะครับเดี๋ยวพี่ขอทำการตั้งค่าให้เป็นภาษาไทยแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคภาษาไทยแล้วก็ควบคุมด้วยเมาส์นะครับส่วน Twitter ก็สามารถเล่นได้นะครับตามปกติเลยนะครับเนี่ยก็มีคนถ่ายรูปนะครับนี่ โอ้โหไอ้หนุ่มยืนแอคว่ะโอเคก็ทำการกดถ่ายรูปบ้างนะครับเดี๋ยวหาที่ก่อนแป๊บนึง ตอนนี้เราก็เจอที่ถ่ายรูปแล้วนะครับนี่ตรงนี้เลยนะฮะ โอเคมาทำการโพสต์รูปลงด้วยนะครับไปเซิร์ฟไหนเราต้องทำการโพสต์ลงด้วยนะครับ1 2 3แชะ โอเคก็ทำการกดโพสต์ไปเลยนะครับนี่เรียบร้อยนะครับเย็ดเก้โคตรหล่อคุณผู้ชมนะครับ ส่วนอันนี้นะครับพี่ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับเขาบอกว่ากดใช้นะครับเพื่อทำการรับบัตรนะฮะ โอเคกดใช้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้เป็นบัตรอะไรมาเป็นบัตร ปกป้องผู้เล่นใหม่หรือเปล่านะครับน่าจะใช่นะหรือว่าบัตรผู้เล่นใหม่ประมาณนี้นะครับส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นกาชานะครับสุ่ม R32 นะครับมาให้10ลูกเลยมาเราก็ทำการกดใช้เลย นี่ก็เป็นแบบนี้นะครับนี่ก็เป็นของในกล่องนะครับเราต้องทำการสุ่มนะครับไม่แน่ใจว่าจะได้เป็น R32 หรือเปล่าครับนี่กดยืนยันไปเลย โอเคได้เป็นเงินนะครับรับของมานะครับโอเคถ้าเกิดว่าเราจะเปิดอีกนี่ก็กดใช้นะฮะ ยืนยัน โอเคครับเราได้เป็นเพชรหรือเปล่านะฮะ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นกาชารถเริ่มต้นนะครับมาให้1ลูกเลยกดใช้เลย โอเคยืนยันนะครับ เรียบร้อยแจกเป็นรถมินินะครับคันเล็กๆมานะฮะ โอเคส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นบัตรศัลยกรรมนะครับหรือว่าบัตร reskin นะครับมาให้ประมาณ1ใบนะครับแล้วก็จะมีรถสปอร์ตนะครับใช้ฟรี7วันเลยนะคุณผู้ชมนี่ก็กดใช้นะครับเรียบร้อยรถก็น่าจะเข้าไปอยู่ใน garage เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ด้านนี้นะครับมีตู้อะไรเนี่ยอันนี้เป็น โต๊ะ craft นะครับกิจกรรมนะฮะ อ๋อเป็นคูปองนะครับรถเทสลานะฮะแล้วก็จะมีพวกแฟชั่นด้วยนะครับก็ตามนี้นะก็จะเป็นพวก กิจกรรมนะครับชิงเงิน OC นะครับตามนี้เลยนะส่วนจุดต่อมานะครับตรงนี้มีไหมไม่มีอะไรมีนี่ว่านะครับกด E นะครับเปิด บอร์ดนะครับ โอเคกำลังโหลดข้อมูลนะรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนี่คืออะไรอ๋อเป็นการทำ quest หรือเปล่านะครับมี quest ให้ทำด้วยเฮ้ยอย่างเท่นะครับมีหลาย quest เลยนะก็สามารถมาทำได้นะตรงนี้นะครับ ส่วนตรงจุดนี้นะครับก็จะไปโซนAFK นะครับกด E นี่แล้วก็เสียเงินนะครับประมาณ100 บาทนะครับในการ warp ไปนะฮะอันนี้ก็คือโซน AFK นะครับเนี่ยสามารถมายืนนะครับเฉยๆแล้วก็รับของได้นะครับเนี่ยก็มีคนยืนอยู่นะครับด้านหน้า โอ้ยถือว่าโคตรสวยเลยนะครับ map ดูดิคุณผู้ชม ไปครับเราก็ทำการกลับไปที่เมืองกันดีกว่านะครับกดกลับก็เสียเงินอีกแล้วเนี่ยโอ้โห แล้วก็ระบบต่อมานะครับมีระบบโซน AFK ไปแล้วนะครับก็จะมีระบบกล่องจูนรถนะครับแล้วก็มีระบบความเครียดด้วยนะเซิร์ฟนี้นะครับ ส่วนด้านหน้านะครับก็จะเป็นจุดเบิกรถนะครับไปเราก็ทำการไปเบิกรถกันดีกว่านะครับ เมื่อกี้เราได้เป็นรถเริ่มต้นนะครับมินิแล้วก็รถฟรีนะครับ7วันนะครับเป็น คันไหนวะเนี่ยคันนี้หรือเปล่าวะ สุ่มมาสักหนึ่งคันก่อน นี่นะครับโอเคกดตัว B คาดเข็มขัดนะฮะ คันนี้นะครับก็เป็นรถใช้ฟรีนะครับ7วันนะฮะเอ้ยถือว่าเป็นรถ ซุปเปอร์คาร์หรือว่ารถสปอร์ตนะครับถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่มาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับมาเป็นแก๊งหรือว่ามาเป็นครอบครัวก็ตามนะครับก็มา5คนนะครับรับรถทำงานนะครับ80 โลไปเลยนะครับฟรี1คันนะครับแล้วก็กาชานะครับสุ่ม R32 ฟรี10 ลูกนะครับกุญแจตู้เซฟ2ดอกนะครับบัตรตีอาวุธนะครับพวกไม้เบสไม้กอล์ฟนะครับ2ใบนะฮะแล้วก็แหวนแก๊ง5วงนะครับส่วนมา10คนนะครับก็รับรถทำงานนะครับ80 โล2คันแล้วก็กาชา R32 นะครับ20 ลูกนะครับกุญแจตู้เซฟนะครับ4ดอกแล้วก็บัตรตีอาวุธนะครับไม้เบสไม้กอล์ฟ4ใบนะครับแหวนแก๊ง10วงนะครับตามนี้เลยนะครับแล้วก็มีอีกนะครับมีมา15คนแล้วก็20คนขึ้นไปนะครับแจกของอีกเพียบเลยนะฮะ แล้วก็จุดต่อมานะครับเดี๋ยวทำการเปิดแผนที่กันดีกว่านะครับอันนี้ก็คือภายในเซิร์ฟทั้งหมดเลยนะครับนี่เป็นไง ถือว่าประมาณนี้นะ UI นะครับถือว่าสวยงามเลยนะครับแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้คือจุดอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ แล้วก็ด้านบนนะครับก็จะเป็นตลาดโลกนะครับไปเราก็ลงไปดูกันนะฮะคุณผู้ชม อ๋อไม่ใช่ตลาดโลกนะครับอ๋อแต่ว่าเป็นจุดขายของรวมนะครับก็สามารถเอาของเนี่ยมาขายตรงนี้ได้เลยนะครับเราไปฟาร์มอาชีพอะไรมานะครับ process เสร็จแล้วก็นำมาขายตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ก็คือจุดรับซื้อนะครับ โอเคแล้วก็ส่วนด้านหลังล่ะคือจุดอะไรอันนี้ก็จะเป็นจุดตั้งร้านนะครับแล้วก็ตรงนี้มีร้านค้าอยู่ด้วย อ๋อนี่ไงของต้องใช้ตั้งร้านนะครับบัตรตั้งร้านค้าแล้วก็บัตรฝากขายนะครับตามนี้เลย ตรงนี้ก็มีโลโก้เซิร์ฟด้วยนะครับแปะอยู่ตรงตึกนะครับเย็ดเคอย่างเท่อะแค่ชื่อเซิร์ฟก็ถือว่าจ้าบแล้วนะครับก็ตามนี้เลยนะเดี๋ยวเราไปดูที่สน.ตำรวจกันดีกว่านะคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็ไปถึงหน้าสน.ตำรวจแล้วนะครับนี่โอเคครับด้านหน้าสน.ก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับก็เดิมๆนะครับประมาณนี้เลยนะฮะส่วนรถตำรวจนะครับเฮ้ยอย่างเท่นะครับเป็นรถ BM คุณผู้ชมดูดินะครับขโมยได้ไหมเนี่ย ตำรวจล็อกปะวะเซิร์ฟนี้ บางเซิร์ฟตำรวจก็ไม่ค่อยล็อกรถนะล็อกรถครับถือว่าระบบหน่วยงานโอเคเลยนะครับ ไปแล้วก็เดี๋ยวไปที่โรงพยาบาลกันดีกว่า ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าโรงพยาบาลแล้วนะครับโอ้โหคุณหมอคุณตำรวจนะครับอยู่กันเพียบเลยนะฮะ อันนี้ก็คือโรงพยาบาลนะครับนี่มีรถ BM mini ด้วยว่ะเฮ้ยอย่างเท่รถใครครับเนี่ย โอเคก็ตามนี้เลยนะครับไปแล้วก็เดี๋ยวไปดูที่ร้านขายรถกันดีกว่านะครับไปดูว่ามีรถอะไรขายบ้างนะครับไป ตอนนี้เราก็มาถึงร้านขายรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคก็จอดรถไว้ด้านหน้าตรงนี้เลยนะฮะไปแล้วก็ทำการเข้าไปดูกันนะฮะ โอเคก็ทำการกดตัว E นะครับเพื่อทำการเปิดเมนูขึ้นมานะครับนี่เปิดมาก็เป็นรถ100โลนะครับคันนี้ประมาณ 180,000 บาทนะครับมีรถ50โลจักรยานนะครับแล้วก็รถทั่วไปอันนี้เป็นมอไซค์นะครับรถสปอร์ตนี่ มีหลายคันเลยนะครับตามนี้เลยนะฮะ 7K ถือว่ามีเพียบเลยนะครับแล้วก็มีรถซุปเปอร์คาร์นะครับนี่ โอเคก็มีหลายรุ่นด้วยนะครับมีคันนี้ด้วยนะ T20 นะฮะ
ปัง
โอเคแล้วก็ส่วนพวกหน่วยงานในเซิร์ฟนี้นะครับมีหน่วยงานอะไรบ้างนะครับตอนนี้ก็จะมีตำรวจนะครับมีหมอแล้วก็มีช่างนะครับมีอาชีพนักข่าวด้วยนะตอนนี้นะครับแต่ว่าก็รับสมัครอาชีพนักข่าวด้วยนะถ้าเกิดว่าใครอยากเป็นนักข่าวก็ลองไปติดต่อได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟดูนะครับส่วนพวกหน่วยงานนะครับก็ลองไปสมัครดูนะครับได้ที่ Discord เหมือนกันนะคุณผู้ชม แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีอีกหนึ่ง garage นะครับนี่ garage เซิร์ฟนี้นะครับมีหลายจุดมากๆเลยนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง garage นะครับก็จะมีปั๊มน้ำมันนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำการแวะเข้าไปดูด้านในก่อนนะครับไปจอดรถเอาไว้ตรงนี้เลยนะฮะ รถตำรวจใครครับเนี่ยล็อกปะโอเคล็อกอยู่นะครับดีนะเขาไม่มาเห็นนะโดนยิง taser ใส่แน่นอนนะโอเคครับส่วนด้านในนะฮะก็จะมีร้านค้าอยู่ด้วยนะครับไปแล้วก็ทำการเข้าดูกันนะว่ามีอะไรขายบ้างนะครับนี่ ว้าวพวก UI นะครับ UI ร้านค้านะครับถือว่าสวยงามนะครับเรียบหรูนะครับเรียบง่ายมากเลยนะฮะโอเคก็จะมีโทรศัพท์ขายนะครับมีข้าวเปล่ามีสเก็ตบอร์ดนะครับมีลำโพงขายนะครับมีกล่องซ่อมไฟนะครับอุปกรณ์ซ่อมรถเบ็ดตกปลานะครับแล้วก็มีระบบเลี้ยงสัตว์ด้วยนะเซิร์ฟนี้นะครับนี่เราสามารถเลี้ยงได้นะครับเนี่ยพวกนี้เลยนะครับเลี้ยงพวก น้องหมูนะครับแล้วก็น้องหมานะครับน้อง buffalo อะไรประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยแล้วก็มีฟางเลี้ยงสัตว์นะฮะนี่ตามนี้เลย แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีระบบ War Zone ด้วยนะครับสามารถไปฝึกซ้อมต่อยได้นะเซิร์ฟนี้นะครับนี่จุดวาร์ป War Zone นะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่วาร์ปไป War Zone นะครับกด F6 นะครับเพื่อทำการกลับนะฮะไปเราก็ทำการวาร์ปไปกันนะฮะปึ๊บ นี่ตอนนี้เราก็วาร์ปมาเรียบร้อยแล้วนะครับกด spacebar นะครับเพื่อทำการเดิน โอเคก็ตามนี้เลยนะว้าวถือว่าพื้นที่โล่งมากๆเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับพอเราเข้ามาที่นี่ใช่ไหมอาวุธนะครับมันก็จะเด้งเข้าตัวทันทีนะครับนี่มีปืนให้เล่นด้วยนะครับมีปากหลามนะครับอาวุธก็ถือว่าเพียบเลยนะครับปืนก็นี่ เป็นไงมาฝึกซ้อมยิงปืนก็ได้นะครับปั้งตามนี้เลยนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นปากหลามนะครับเดี๋ยวเอาปากหลามออกมาก่อนนี่ประมาณนี้เลยนะครับก็สามารถมาฝึก อีโมแทงกันได้นะครับประมาณนี้โอเคแล้วก็ทำการกด F6 นะครับนี่แล้วก็วาร์ปกลับไปที่เมืองนี่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคกด spacebar เพื่อทำการเดินไปแล้วก็ไปที่รถของเรากันดีกว่านะครับ แล้วก็ในส่วนของพวกกิจกรรมนะครับภายในเซิร์ฟมีอะไรให้เล่นบ้างนะครับตอนนี้ก็จะมีพวกชิงธงนะครับแล้วก็มีเก็บ airdrop นะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมนะครับวิ่งหนีระเบิดนั่นเองนะครับไล่แปะระเบิดอะไรประมาณนี้นะครับเฮ้ยน่าสนุกนะคุณผู้ชมนะครับ ใครอยากเล่นก็ลองไปดูตารางเวลาดูนะครับว่าจัดวันไหนอะไรยังไงนะฮะ แล้วก็จุดต่อมานะครับส่วนอู่ช่างนะครับอู่ช่างเซิร์ฟนี้พี่ไม่แน่ใจว่าอู่ช่างอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็จะมีจุดซ่อมรถทั่วไปนะครับเนี่ยอันเนี้ยที่มันเป็นรูปประแจนะครับอันนี้ก็จะเป็นอู่ลุงไก่นะครับก็สามารถไปซ่อมรถได้นะครับจะมี NPC นะครับยืนอยู่นะครับส่วนตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดร้านอาหารนะครับไปแล้วก็ลองไปแวะดูที่ร้านอาหารก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมไป ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับนี่จอดรถบนทางเท้าเลยนะครับแต่ว่าทางร้านอาหารนะครับก็มีที่จอดนะเนี่ยสามารถมาจอดรถตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคปะเราก็ทำการแวะเข้าไปดูหน่อยนะครับว่าสถานที่นะครับตกแต่งประมาณไหนนะครับเย็ดเจเฮ้ยถือว่าสวยงามเลยคุณผู้ชมดูดินะครับ เฮ้ยไม่แหลกไม่หน่วงเลยนะครับแล้วก็ด้านในนะครับเป็นครัวนะครับเป็นโต๊ะ craft เฮ้ยเราสามารถ craft อันนี้ได้ด้วยนะครับนี่พวกอาหารต่างๆนะครับบาร์บีคิวมีเบียร์นะครับมีลูกอมนะฮะ โอเคก็ตามนี้เลยคุณผู้ชม มีจักรยานด้วยว่ะเฮ้ย fixed gear นะครับจักรยาน fixed gear ที่ห้อยอยู่ โอเคปะแล้วก็เดี๋ยวไปที่เลเวลกันดีกว่านะครับส่วนเลเวลเซิร์ฟนี้นะครับก็อยู่ไหนเนี่ย น่าจะอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนอ๋ออยู่นี่เลยนะครับเลเวล ตอนนี้เราก็มาถึงเลเวลกันเรียบร้อยแล้วนะครับทางด้านหน้านะครับ1 2 3นี่เป็นไงเฮ้ย เลเวลโคตรสวยดูดิคุณผู้ชมนะครับ แปลกใหม่แน่นอนนะครับ map สวยเลยนะครับไม่เหมือนใครแน่นอนนะเซิร์ฟนี้นะครับ โอเคก็ทำการจอดรถเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับไปแล้วก็ทำการลงไปดูที่โต๊ะ craft กันดีกว่านะครับว่ามีอะไรให้ craft บ้างนะภายในเซิร์ฟนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดโต๊ะ craft อาวุธนะครับโอเคนี่ก็จะเป็นพวกอาวุธนะฮะนี่ก็สามารถมาดูได้นี่ก็จะเป็นพวกหมวดบลูปินนะครับเหรียญดวงซวยนะครับนี่มีตามนี้เลยนะไม้เบสไม้กอล์ฟไม้พูนะครับอันนี้ก็จะเป็นสวัสดิการนะครับตามนี้โอเคแล้วก็จุดต่อมาตรงนี้ล่ะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะ craft อุปกรณ์อ๋อกุญแจตู้เซฟนะครับวิทยุ กล่องจูนรถอะไรประมาณนี้นะครับนี่ก็จะเป็นเหรียญ coin สักอย่างนะครับแล้วก็มีแบบว่าเปิดหมวกด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นบัตรประกันอาวุธนั่นเองนะฮะ โอเคแล้วก็อันสุดท้ายนะครับมีไหมโอเคมีอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกแหวนแก๊งนะครับสารท้าชิงสีสูตรนะครับ โอเคก็ตามนี้เลย แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับพวกงานดำนะครับหรือว่างานผิดกฎหมายนะที่โดนตำรวจจับนะก็จะมีแค่ อย่างเดียวนะตอนนี้ก็จะมีแค่จกปูนนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับเป็นพวกงานดำนะครับจะมีอีกรูปแบบหนึ่งนะก็เป็นรูปแบบคริสโตนะครับ เป็นพวกคล้ายๆแบบเก็บเหรียญ coin อะไรประมาณนี้นะครับเก็บเหรียญบิตคอยอะไรประมาณนี้นะฮะก็เก็บเหรียญพวกประมาณ XRP นะครับเหรียญ ETH แล้วก็เหรียญBNB นะครับอันนี้คืองานผิดกฎหมายนะครับสามารถไปทำกันได้นะครับแล้วก็งานทั่วไปงานฟาร์มนะครับก็จะมีเก็บสับปะรดเก็บ ไวรัสเก็บน้ำผึ้งนะครับเก็บกะหล่ำปีเก็บกล้วย ตัดไม้นะครับแล้วก็ซ่อมสายไฟนะครับจี้เหล็กตกปลานะครับแล้วก็พวกเลี้ยงสัตว์นะครับเลี้ยงหมูแล้วก็เลี้ยงหมานะครับ buffalo ประมาณนี้เลย ด้านซ้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดเก็บสมุนไพรนะครับนี่แล้วเราก็มาถึงกันแล้วนะครับอยู่นี่เลย โอเคนี่ก็คือจุดเก็บสมุนไพรนะครับนี่เป็นไงโอเคก็เดินเข้าไปนะครับก็มันเก็บให้เลยนะครับ auto นะเซิร์ฟนี้นะครับไม่ต้องทำการกดตัว E นะครับ นี่ตัว E ไม่ต้องกดเลยนะครับแค่เดินเข้าไปใกล้ๆมันก็เก็บให้เลยนะถือว่าดีมากๆเลยนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ได้มากี่อันแล้วอ่ะได้มาทั้งหมดประมาณ3อันนะครับสมุนไพรนะก็เก็บได้สูงสุดประมาณ100อันเลยนะครับตามนี้เลย เป็นไงบ้างครับสำหรับเซิร์ฟแนว roleplay เซิร์ฟนี้นะครับใครที่อยากเล่นนะครับเดี๋ยวพี่นะฮะจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับทางเซิร์ฟฟรี whitelist แค่กรอกข้อมูลก็เข้าได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยโอเคก็ฝากเซิร์ฟนี้ด้วยละกัน โอเคครับหากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับบ๊ายบายเจอกัน จุ๊บจุ๊บ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักถ้าเธอไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก